What is it?
เราออก ทะเล พอล่า เกิดอะไรขึ้น รู้สึก สับสนเล็กน้อยเนาะ เมื่อรู้ชื่อตัวเองแล้วก็พบว่าพ่อแม่เป็นใคร แต่ทำไมฉันรู้สึกอย่างเงี้ย ฉันเป็นพอล่าเมื่อ10 ปีที่ผ่านมา แล้วก็มารู้ชื่อจริงว่าชื่อ บอลัน แล้วก็จะมาพบพ่อแม่ที่แท้จริงแล้ว แต่รู้สึกว่าไม่มีความสุข สักอย่างหนึ่งนะ ฉันรู้ว่าต้อง มีเหตุการณ์ที่เราต้องคอยฉันอยู่ ก็ยากที่จะพูดนะ เพราะฉันเองก็ไม่เคยผ่านแบบเดียวกับเธอนะ เอลเนตก็บอกว่าจะพอล่าหรือบอลัน ก็ยังเป็นตัวเธออยู่นั่นแหละนะ ฉันรู้ว่า เธออาจจะรู้สึกสับสนตอนนี้แต่ว่า ต้องการเลือกระหว่าง หัวใจที่ต้องการ เอลเนตคิดอย่างนั้นจริงเหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วฉันเป็นใคร แล้วก็ มุ่งหน้าไป estate ของ หางโจวนะครับ เรามาถึงเมืองหางโจวไปที่ estate ของเมืองหางโจวนะครับ ดูซิว่า ก็จะพูดถึงเรื่องพอล่ายังไง กลับมาหา ซูฮงซู โอ้คุณกลับมาแล้ว พบบ้านเกิดหรือเปล่า พวกเราคิดว่า พวกเราพบนะแต่ว่าพื้นที่นั้นนะ อยู่ภายใต้การดูแลของคนชื่อหวังซุยเลง แล้วก็ นี่ไง เราต้องเข้าไปที่เยงซีริเวอร์ เพราะเป็นบ้านที่ พ่อแม่ของพอล่าเขาอยู่เนาะ ฉาง Family มีอะไรเกิดขึ้นเหรอ
Yes, good.
ใช่ เรามาคิดว่าเมื่อหวังซุยเลง เห็นพอล่า เขาก็ บอกว่าพอลล่านี่เป็นลูกของ ตระกูล ช้างนะครับ ฮ่าฮ่า มันต้องมีเรื่องแน่เลยมาสเตอร์ช้างเนี่ย แต่ที่สุดก็จะพบลูกสาวเขาละ เอาละ ฉันไม่รู้ว่า จะมีความสุข สำหรับ ผู้หญิงซึ่งพบ พ่อแม่ที่แท้จริงหรือเปล่าเนี่ยเนาะ ใช่ ฉันก็รู้สึก สับสนเกี่ยวกับว่าฉัน แท้จริงแล้วเป็นใคร ฉัน เกิดที่นี่แต่ว่าโตไปที่เติบโตที่เนเธอร์แลนด์นะ แล้วก็ฉันก็ไม่แน่ใจว่า ฉันจะสามารถตัดสินใจ ที่จะอยู่กับพ่อแม่ เหมือนกับเป็นพ่อแม่จริงๆหรือเปล่านะของฉัน พอล่า เอเน็ตก็เห็นใจนะ รู้สึกว่า พอคุณก็คือพอล่าเนี่ยจะสับสน ใน ความเป็น ตัวตนของตัวเองเนาะ แต่ก็ไม่แน่ใจว่า จะ ช่วยเหลือยังไงแต่ จะบอกเรื่อง ราวเก่าๆที่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะ เรื่องราวอะไรเหรอของพอล่า นานมาแล้ว มีชายคนหนึ่ง ชื่อ ฉางชู และดินแดนนี้บนดินแดนนี้วันหนึ่ง เขาก็หลับ พักผ่อน เมื่อ เขาฝันเห็นตัวเขาเหมือนกับ ผีเสื้อที่โบยบินอยู่รอบๆแต่เมื่อเขาตื่นขึ้นมา เขาก็ ค้นพบว่าที่จริงแล้วก็คือตัวเขา มันเหมือนกับเป็นปรัชญานะครับ เพราะว่าในปรัชญาจีนจะมีเรื่องของคนที่ฝันเป็นผีเสื้อ ไม่รู้ว่า เขาเป็นผีเสื้ออยู่หรือว่าเขาเป็นตัวเขาอยู่ ฉางชุงก็คิดถึงว่า ฉันเป็นผีเสื้อหรือว่า เป็นฉางชุงกันแน่ ตัวฉันเองฉางชุง ฝัน ว่าเป็นผีเสื้อหรือว่า ฉันเป็นผีเสื้อที่ฝันเป็นฉางชุง นี่ความฝัน มันเป็นความจริงหรือความจริงมันเป็นความฝัน นี่เป็นสิ่งที่เรา คิดให้คุณค่าในสิ่งที่เราพยายามจะไป ถ้า คำพูดคำหนึ่ง โลกเป็นของเราเรา ก็เป็นหนึ่งในโลกด้วยนะ ดังนั้นอย่าพยายามแยกชีวิตของตัวเราเอง ควรจะยอมรับ ตัวเราเท่าที่เราเป็นตัวเราเอง คือยอมรับความเป็นตัวตนของเรา อย่าพยายามแยกตัวตน <laughs> พอล่าคิด แต่ต้องยอมรับความเป็นจริงที่เป็นตัวของตัวเองนะ ใช่ ถูกต้องแล้ว แต่ที่สุด ฉันก็พยายาม จะแยก ตัวของตัวของฉัน แล้วก็ มา ที่จะเป็นตัวตนเนี่ยก็จะสูญไป ฉันเป็นตัวเอง นี่คือความจริง ดังนั้นฉันไม่ต้อง ไปค้นหาแล้วว่าฉันคือใคร ฉันเป็นตัวของฉันเอง ฉันจะยิ่ง สับสน <laughs> confuse ไม่ใช่ช่วยให้ รู้สึกดีขึ้นเลยเหรอ ฉันหวังว่า ถ้าคุณคิดถึง คุณที่กำลังจะไปหา ฉางควิวเหรอ ในที่สุด ของแม่น้ำนี้ อ๋อ ก็คือจะไปที่เยงซีนะครับ ขอบคุณครับ เอาละ เราไปกันเถอะพอล่า
Yes.
โอเค เอาครับ ต่อไปเราก็มุ่งหน้าไป เมือง ฉงชิ่งนะครับ อยู่ในแม่น้ำเยงซีนะครับ